สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ด ดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official ฮอดแล้วครับมาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วครับ มาฮอดจอดถึงพอดีครับ เข้าท่าครับเข้าท่า มาฮอดจอดถึงบอสก็ฮอดแล้ว ขึ้นแล้วครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้มันจัดแมวล่าจ้ะครับมื้อเนี่ย จัดแมวล่าครับ ขออนุญาตเช็ดกล่องเข้านึงครับ เนี่ย ปีกปีกปากปากปีกปีกปากปาก ปีกปากปากปีกปีกปากปากโอ้ถึงแล้ว ไฟเนี่ยโอ้ป่ามดครับผม
สวัสดีครับ
ป่ามดสวัสดีป่ามดครับผม
ครับอาจารย์นักดนตรีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
โอ้ป่ามดมาต้อนรับอย่างดีเลย
ครับต้อนรับมารอถ่ายคลิปนะครับ
รอถ่ายคลิป
พ่อวรชัยพ่อพระเอกไลฟ์สดคนดู
<laughs>
2-3 พันเลยนะจ๊ะ
โอ้
สวัสดีครับพ่อแหลมสวัสดีครับพ่อแหลมสวัสดีครับ โอ้ใครลงมามั่งเนี่ย
ถึงแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์นักร้องอาจารย์นักดนตรีนะที่ว่าอาจารย์ทีมครับผม
ป่ามดครับป่ามดมา รอต้อนรับอย่างดี ไปลงอาจารย์เขาปลุกเรานั่นเนี่ยน่ะ
เต้าเบิร์ดเต้าเบิร์ด
สวัสดีครับ
เอากล่องแซกมาให้เนี่ย
อะไรครับ
กล่องแซกมายืนเนี่ย
อะไรนะ
กล่องแซกมายืดหน่อยสิ
ได้เดี๋ยวจะยื่นให้
พอแล้วพอแล้ว
ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อาจารย์เพิ่มไปใส่มาแล้วครับ
ฮอดแล้วโอ้ผมมาแต่หลีรถแห่ครับอาจารย์ไม่ได้ใส่เนี่ย
ครับผม
อาจารย์ไม่ได้ใส่เนี่ย
ขาซ่อมครับขาซ่อม
โอ้
โดดคันนี้ไปคันนี้
ตาย
โอ้ยบ่ได้น้องเสียดายเนาะเสียดาย
เสียดายครับเดี๋ยวงานหน้าจังไปแล้วกันไหมครับผม
ท่านพระเอก เต้าเบิร์ดมา
คุยกันเลย
ครับผมปามด
สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับโอ้มานี่เลยนี่
อะไร
สัมภาษณ์ส่วนตัวหน่อยนะเดี๋ยวก่อนลงมาก่อน
เอาลงไปกองไว้เนี่ย
เอาลังแซกมาให้หน่อยสิเต้า
เออ เอากองมาลงไปกองไว้บนเล่นเนี่ย
เต้าเบิร์ด
ลงไปกองด้วยคางรถนะ
แล้ว
มึงระวังมันจะแอนรูดเด้อ
หรือยัง ต้องมาว่าช่องป๋ามดนะสนับสนุนป๋ามดเลยนะครับ
โอ้ป่ามดก็สนับสนุนนั่นต้าเบิร์ดนั่นนะป๋า
ถึงมาหายไปไหนมาแล้วเป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
โอ้ฮอนเลยครับ ฮอนแล้วฮอนแล้ว
ใช่ครับใช่
ยังหล่อไหม
รอครับรอเหมือนเดิม
โอ้แล้วต้องคุยกันหน่อยแล้วนะ
เป็นไงป๋าเป็นไง
ฮอนเขาก็เอาเลย เก็บของครับบัดนี้เขา ใส่ยุ่งแล้วยางกันจริงๆ
เอาบัตรโลกเอาที่บัตรละมา
นี่ครับ สีมืดๆเนี่ยด้วยครับ สีมืดๆเนี่ยใจ โอ้โอ้เอาก็ปักหมดก่อน
ว่าครับต้าวเบิร์ด
ว่า ช่อง
ช่องใหม่ของต้าวเบิร์ดนะครับผมนักดนตรีฝีมือคนหนึ่งนะครับผม
โอ้
วาทศิลป์สุดยอด
ขอบคุณป่ามุดครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
เรียนรถแห่ มันเขียวนะ รถแห่รถ ที่ใส่
โอ้ยมุนพัดลมข่อย เอากองแท็กเนี่ย
โอ้ย
มาครับให้เบิดมีอย่างเนี้ยช่วยกันเฮา มีอย่างเนี้ยกดลงช่วยกันเบิด โอ้หอนแล้วครับ มาผมลงก่อนบัดเนี่ย เงินให้กันเรา
นี่อย่าง
โอ้ย นะโอ้สิ่งที่ขาดว่าได้กับปุกน้ำครับ กับปุกน้ำเตาเบิดตัวนะ สิ่งที่ขาดว่าได้เลย โอ้หุ่นพาวเวอร์เขา ต้อง โอ้เสียดายไม่ได้ไปน้ำกันเนาะครับ
ครับผม โอ้ยเสียดายครับแค่
โอ
ขนข้องซอยเพิ่นครับ
ย เนาะ
ขาซ่อมนี่เลย
โอ้ยเนาะ
ครับผมผ่านแล้วผ่านแล้วเอาไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้งานหนาครับผม
ครับผม
ให้งานหนาก็ได้ <laughs> เจอกัน การเจ็บ ขนของไปกันเฮา โอ้น่ะจานเปียกตั้งกองไว้ถ่ายได้ครับพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะเวทีเฮาพี่น้อง อลังการงานสร้างครับ แต่ดูเอาเบียดให้ผมด้วยนะครับ เบียด อันนี้มันกองไม้ชั่วเพิ่นครับไม้กองไม้เพิ่น โอ้ยแต่ลีโตนจัดเดี๋ยวกองมาใส่อยู่ครับ เดี๋ยวกองน้ำมัน
เสียดายข้อมัน
เดี๋ยวกองน้ำมือเบียดอันไอ้บงไอ้มีเผียวแล้วอยู่ เออพี่น้องผมขอพายเอาเบียดก่อน ขออนุญาตพายเอาเบียดจังหน่อยก่อน อย่ามันหลุดมันขาดกับปานนั้น กล้องสีโฟกัสแน่ว่าโฟกัสแน่ครับสีมัวๆแน่ เพราะว่า เนี่ยสิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอันหนึ่งขอบคุณเสียนนท์ครับ ถามมันเอาเลขบัญชีนำเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวจะคุยกันเดี๋ยวจะคุยกันเพิ่นว่าไปมาเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าซื้อให้ เพิ่นว่า เพิ่นคิดพ้อ ยามเจ้าของฮ้อน เพิ่นว่าเพิ่นพอมีกำลังเพิ่นก็เลยซื้อให้ต้าวครับโอ้ขอบคุณเสี่ยนนท์ครับ ทั้งสั่นพัดลมทั้งสายเบสมื้อนั้น มื้ออยู่ ที่ไสล่ะจำงานบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
อยากไปตัว
บ่เป็นหยังครับผม กดใจกันเฮา ขอบคุณครับ เอ้า สวัสดีครูเอครับผม สวัสดีครับ
ไปใจเคยบอกกันบ่
อันไหนครับ
ไปใจว่าใจเคยบอกกันบ่
โอ้ยผมก็จะครูเอจะจักอยู่ใส่เนาะ
โย่
โอ้ครูเอกันเลย ไปใส่มาใส่เคยบอกกันบอกว่าฉัน ขนของขึ้นห้านครับบัดเนี่ย โอ้ยส่งกับขี้พระส่ง เด้อครับ ส่งกับขี้พระส่ง เอ้าสวัสดีพี่ตุ้ยครับผม
ดีครับ
โอ้ บ่
เบื้องของให้ทนาย
เขาบ่ใหญ่ของเขาหนีแล้วบ่
พอฝนตกของเรากัน
แม่นบ่
อันฝากข้างคนไปงานลูกซอนแดนเซอร์
สวัสดีป๋าอำนาจครับผม
ดีครับ
ช่องต้าวเบิร์ดครับป๋า ว่าโจเปิดให้มาวันก่อนนะ
โอ
แม่นๆครับ
้ กี่หมื่นแล้วล่ะ
โอ้ยห่างกว่าพันกว่านะบ่ฮอดหมื่นนะครับ
โอ้ขอให้หมื่นเร็วๆ
ครับผม
ให้ถึงสงกรานต์นะ ดีดีดี
โอ้ยผู้ใดเนาะ ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะ มาขนของใส่หลานเนี่ย นี่แหละครับบรรยากาศ มาฮอดจอดถึงแล้วโอ้โหอาจารย์เปียกที่อยู่ไสบ่โอ้ย มื้อนี้ห่างจากอาจารย์เปียกเบิดมื้อเลยมื้อเนี่ย เป็นตายไร้ดีในกระบ่จักอาจารย์เปียกไหม โอ้โหว่าพากันไปลี่อยู่จังได พากันไปกินนอนอยู่จังได พากันไปอยู่จังไดเนี่ย พากันไปอยู่จังไดเนี่ย มันนี่มาตามติดชีวิตครับโดยขออนุญาตวางเบียดก่อน ขออนุญาตวางเบียดก่อน เอากองข่อยคือเปียกวะ เอ๊ะกล้องบีบเขาคือเปียกวะ โอ้เดี๋ยวย้อนมันเป็นกล้องตัวเนี่ย เอ้าครูกล้องสวัสดีครับ โอ้ครูกล้องกลับมาแล้วครับผม
เป็นไง
ครูกล้องกลับมาแล้วโอ้
มวนบ่ มวนน้ำบ่
มวนครับมวน เขาทาเลย อ๋อมาทักทายทางนี้อยู่นะโอ้ชุดหมอลำไห้นี่เป็นชุดหมอลำต้าวเบิร์ดบ่เนี่ย
ขอบคุณไปเก็บโน้ตกินยังไม่ทานนะ
โอ้ยขอบคุณครับ ผู้ใดเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่ดี
สวัสดีครับ
เต่าดวนครับเต่าดวนครับ
มาหยังเนี่ย มาหยังเนี่ย
มาเล่นครับ
บ่
เต้า
คนถามหาคือบ่ได้ไปรถแห่ไปซั่น
เต้า
อ๋อกัดลงแล้วครับ
บ่
ลงแล้วครับ
ลงเรือแบบไหน
เรื่องมันยาวครับ
ก่อนได้ดูว่าสิขาดลูกนั่งดีๆ
เออ เรื่องภายในเนาะ
ครับเรื่องภายในครับ
นั่งแม่
ภายในอิหยังครับห้องผมมีหยังอันนี้
ผมจะก็ว่าเต้าเลยรู้สึกว่าจะเกินไปแล้วนะ
บ่ เกิดไปแบบไหน
ตั้งแต่เช้าทองคำแล้วนะ
มันแม่นอยู่บ่ สอดเอาคำแบบไหนอีก
จากจักละอะไรก็สิรู้ๆเถอะยังสิโบ้ครั้งได้เถอะเบิ่งหน้ารถ
บ่ บ่
เออ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับโอ้อยู่จังไหนเนาะบนมือโอ้ตายตายตายหลานข่อย
ว้ายทั้งฝนตกฝนยัง
สวัสดีจ้าเด้
เบิ่งได้ล่ะจากกันลูก
สวัสดีจ้าก่อนเพื่อมีคนให้ค่าขนม
นะ
นอนใจหนึ่งนอนใจ
นั่นนี่ล่ะ
ฝนตกดี
มื้อนี้ไอ้ก็ดูแลของให้น้องอะไรมื้อนี้ฝนตกบ่แห้งเลย
โอ้ แม่นบ่
ครับ
ฝนตกแห้งอยู่อ่ะ
บ่มีผู้ใดสิมาผู้ใดสิกล้าปล่อยของน้องของเต้าเจ้าของกิน้ไว้จังซี่นะ
โอ ยว่ามาน้ำตาสิไหล
บอกพี่ไหมพูดนี่ไหมสิไหลไหม
บ่เป็นหยังเมื่อยเก็บของ
ขอคุณหน่อยได้กับใครได้กิน
ของ หลายอุบัติ
ก็เห็นกล้องเบียดเพิ่นมีกล้องใส่อะไรก็ได้เอาก็ได้เอาแต่แฟ้มโน้ตกับพวกกระเป๋าอย่างเพิ่น
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
คุณหลายๆผู้ใดบัดเนี่ย ทางซื้อไม่แล้ว
เอาแล้ว ของเป็นน้ำเพิ่นสอนมาแต่นี่
ตั้งซื้อไม่ตัวเนาะ แมน
คือเสียจนแบบเท่ๆใช่ไหม
รู้สึกว่าจะเกินไปแล้วนะ
บ่เกินไปโอ้เกินไปว่าซั่น บัดนี้อันนี้มาหยังอ่ะเนี่ยเอาดีๆดู
เอามาซอยงานครับมื้อนี้
ช่วยงานบ่มาแทนว่าซั่นเถอะ
มาแทนครับมือปืน
มาแทนผู้ใด
มาแทนจันอิงครับ
มาแทนจานอิงมันไปไส
เราเมื่อยครับเรา
โอ้บักขี้ข้านต้นนี้บักเนี่ย <laughs> หยอกนะครับพี่น้องเอาหยอกกันครับ
เอาละเต้าครับ
เอาลาช่องกันเนี่ยลาเนี่ย
ขอสำหรับขอฝากช่อง ต้าวเบิร์ดนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official
ปาดคือจำได้
สำหรับซีดโลนึงซีดโลนึง
ก็ขอสินโลนึงครับเอา
ได้ครับได้เลยขอเลยครับเพื่อเพิ่นให้
ครับเป็นไงก็ขอฝากช่องต้าวเบิร์ดนะครับ
เพื่อเพิ่นให้ เอา โอเคสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ